เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ คันนี้เป็นรถสไตล์รถสปอร์ต สี่ ประตูนะครับ ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถสวยพร้อมใช้เลยครับ ภาษี หกหก ครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้านะครับ ตัวสีสันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ มีรอยบ้างอะไรบ้างครับ แต่ราคาถูกมากครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขี่ใช้งานกันได้สบายๆนะครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เครื่องดีมากครับ เครื่องแน่นใช้สองระบบครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แก๊สก็ตกกิโลละบาทเท่านั้นเอง พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น เพลงเพราะครับ ภายในยังสะอาด ตัวรถวิ่งทางไกลได้สบายครับ เอาไว้ขี่ส่งของรับส่งลูกไปโรงเรียนครับ ค้าขาย ราคาสุดคุ้มก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ คันนี้ Nissan พรีเซียครับ เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นครับ ยางใหม่ๆยังสี่เส้นเลยครับ ปี ยี่สิบ ใช้ได้ยาวๆ ภายในสวยสะอาดครับ เบาะผ้าเกียร์ออโต้ เบาะก็สภาพดีเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้เช่นกันนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีรถมาให้เลือกกันทุกวันนะครับ ตอนนี้เราก็ดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนครับ ตัวสีครับด้านหลังก็มีแลกเกอร์ลอกเนี่ยครับ สีเดิมๆบางๆจากโรงงานนานๆ แล้วก็มีลอกมีซีดกันบ้างนะครับ ไม่ได้ทำสีอะไรกันใหม่ครับ เดิมๆเลยเดิมๆบางๆ ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันครับ คานหน้าซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับ นะครับ เลขเครื่องเลขเพจนะครับ หน้าต่างเป็นแบบหน้าต่างไร้กรอบนะครับ เป็นกระจกบานเปลือยขึ้นไปข้างบนเลย เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ สปอร์ตสี่ประตู สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ